กลับในเธอตัวกระกรรมโก Kori FushiNo ผมวันนี้มาเล่นเกม Ghost Recon Wildlands นะครับผม Chapter หนึ่ง กับเล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับผม อ่าเล่นแบบโซโล่คนเดียว โตคนเดียวเลยนะครับผม ไม่มีบอทไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผม นะฮะ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม โอ้แต่ผมไม่ได้เริ่มเล่นเกมใหม่ เกมนี้มานานมากนะครับผม <laughs> นี่ต้องมาเริ่มใหม่แล้วเนี่ย โอเค เลือก character อืม เล่นแต่ตัวผู้ชายช่วงนี้งั้น ผู้ชายต่อไป <laughs> นะฮะ มาแต่งตัวเลย แต่งตัวก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อืม เรื่องการแต่งตัวผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะ อ่า เอาเป็นว่า แต่งตัวก่อน สักสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ save your character ด้วย นะครับ แล้วก็ระดับ Extreme นะครับผม ระดับยากสุดนะครับ ตามที่บอกไว้นะครับผม <coughs> เน้น <coughs> ส่วนเรื่องแปลภาษา ก็เหมือน Call of Duty แหละ <laughs> ไม่แปลครับ อยากเล่น <laughs> เกมอะไรที่มันยากๆแล้วเป็นเกมยิงผมก็เล่นเล่นเล่นมาเยอะอยู่อะ ชอบเล่นนะครับ แล้วก็นั่นแหละมันเป็นการนึกถึงย้อนตอนอยู่มปลายนะครับผมมต้นมปลายเลยนะชอบเล่นอะไรที่มันยากๆโดยเฉพาะเกมยิงเนี่ย แซบๆเลยของแซบของผมเลยนะครับ จริงๆเกมนี้มันนานแล้วล่ะผมเล่นจบไปรอบนึงแล้วนะครับแต่เล่นจบมาหลายปีแล้วคือเกมมันนานแล้วอะเอาอะไรมากนะครับ ถ้าเกมนี้เจอบั๊กเจออะไรก็ไม่ต้องแปลกนะเกมมันเก่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเล่นจบภาคนี้ปุ๊บก็ไปเล่น Breakpoint ต่อเลย นะ สนุกสนุกแล้วครับผม โหแต่เกมนี้กินสเปคนะลืมไป กินสเปคจริง
They murdered. You knew him?
เดี๋ยวขอ skip แล้วกัน
He was a friend of mine.
นะครับ โหลดมา lag เลย <laughs> lag จริงๆเกมนี้ ยังไม่ได้เอายังไม่ได้เปลี่ยนการ์ดจอจริงๆผมต้องเปลี่ยนการ์ดจอนะ เอ่อแต่จริงๆผมมีเงินซื้อซื้อการ์ดจอซื้อคือแต่งคอมได้แล้วล่ะแต่ว่า ยังหาเวลาไม่ได้ช่วงนี้คือ เอ่ออยู่ในช่วงได้งานใหม่นะครับผมต้องผมต้องกลับไปทำงานที่เมืองอีกอะ <laughs> กลับไปทำงานที่เมืองอีกแล้วนะครับผมนะ แต่ผมก็ไม่รีบอะไรหรอกนะครับผมเรื่องการแต่งคอมนะฮะ โหรอโหลดยาวเลยทีเนี้ย โอเคกลับมาแล้วเสร็จแล้วนะครับผมนะ ส่วนเรื่องเรื่องเนื้อเรื่องก็นั่นแหละตามนั้นแหละ
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
ตาม นี้เลยนะครับ
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels.
เอ๊ะ
Their kind of ideology always ends up with more bodies in the ground.
ข้างหลัง ผมมีหน้าม้าด้วย เอ้ยไม่ใช่หน้าม้าดิเอ้า
What's your feeling on this?
โอ้ตายลืมเอาบอทออก เราต้องไปตั้งค่าทุกครั้งใช่ไหมเนี่ย ที่เราเล่นเนี่ย นี่ with teammate เนี่ยเอาออกไปเลย เกมมันมันบอกเกมจะยากขึ้น
End of the day, this is a revenge mission.
ไม่ต้องห่วง ผมมีวิธี เกลียนนะครับ
We need to focus and get this done quick before we get stuck between local politics and a firestorm of cartel bullets.
ไม่ ยากครับเกมนี้
First objective, track down that Santa Blanca lieutenant so we can find Amaru.
บอทเกมนี้มันจะ
Ooh, uh,
บงบงหน่อยนะ ด้วยความที่เป็นแบบว่า Ubisoft เนาะ ถ้าเวลาเล่น stealth หรืออะไรเงี้ย แล้วเวลาทำเวลาทำแตกเนี่ยมัน บอทมันจะแอบบงบงนิดหน่อย ในมุมมองผมนะ อ่า อันนี้ในมุมมองผม ผมเล่นเกมระดับยากสุดมาเยอะ อย่าง Splinter Cell อย่างเงี้ย Splinter Cell ผมเล่นภาคล่าสุดอะ ผมเล่นระดับ Professional ผ่านไม่ตายด้วยนะ ก็ของค่าย Ubisoft เหมือนกันนะครับผม ก็ยอมรับเลยว่าบอทเกมนี้ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เวลาเล่นระดับยากสุดก็คือ คือคุณจะต้องระวังมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ระวังเป็นพิเศษเลย ยิ่งเป็นเกม Splinter Cell ไม่ต้องพูดถึงว่าบอทโหดมากเลยนะครับ แต่ผมผ่านมาได้โดยไม่ตายนะโดย โดยการแค่แค่อัปเกรด อัปเกรดปืนกับอัปเกรดชุดสูทนะครับผมนะ แต่พอมาเป็น Ghost Recon เนี่ย Ghost Recon มันจะอีก เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนนะ จริงๆมันต้องไปเค้นข้อมูลนะ ตรงเนี้ย ต้องไปเค้นข้อมูล อ่ะพูดถึงไหนอ่ะพูดถึงเรื่องบอทนะ เรื่องบอทเกมเนี้ยของ Ubisoft อะบอกเลยทำดีนะ แต่เวลา alert อะโอ้โห ทีเนี้ยตายอย่างเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมที่อะไรที่มัน stealth ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Splinter Cell Watch Dogs อะไรเนี้ย Assassin Assassin ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ มัน <laughs> ระบบ stealth มันก็รู้อยู่เนาะ Assassin อะเกมเมื่อก่อนเกมเก่า แต่พอมา Ghost Recon Wildlands ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะช่วงแรกๆ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยนะทำอะไรมากไม่ได้ แม้กระทั่งโดรนนะครับผม ใช้โดรนเนี่ยผมนึกถึงภาค Future Soldier นะครับ Future Soldier ก็คือต้นตำรับก่อนจะมาเป็น Wildlands นะครับผม ถือว่าแบบต้นตำรับอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผม แม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือระเบิดเซนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย โอ้ผมยังจำยุคนั้นได้เลย ยุค Ghost Recon Future Soldier ตอนตอนผมอยู่มอต้นนะแล้วดูพี่เบลิเฟอร์เล่นนะตอนนั้นก็คือแบบมันคือที่สุดแล้วมันคือสุดยอดต้นตำรับแล้วนะครับ คิดไม่ออกยิงไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องสอนไม่ต้องสนใจนะครับ เล่นจบมารอบนึงแล้วนะครับผม แต่เกมนี้กว่าจะจบก็ยาวอยู่นะ
Spotted one with submachine guns.
เออแต่ผมไม่ค่อยฟาร์มปืนอะไรเยอะขนาดนั้นหรอก ผมไม่ใช่สายสะสมปืนนะครับผม แต่ถ้าผมเจอปืนกระบอกไหนถูกใจก็ผมก็เก็บอะนะครับ แต่พอเวลาผม cast เกมเนี่ยเนี่ยเนี่ย cast เกมเนี่ยผมไม่ค่อยฟาร์มปืนนะ ผมจะใช้ปืนกระบอกเนี้ยจนจบเลยนะนั่นคือปืน พี ซี หนึ่งหก นะครับผม มันกระบอกคล้ายๆ เอช เค สี่หนึ่งหก ผมใช้กระบอกเนี้ย กะกะจะเล่นกระบอกนี้คือจบเกมเลยนะครับผมยกเว้นไอ้ปืน เอ็ม พี ห้า ปืน เอ็ม พี ห้า เราจะต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่า เอ็ม พี ห้า เอาไว้ใช้ กับพวก ภารกิจเสริมพวกภารกิจ
I want to see the target. Switch to suppressors.
เอ่ออะไรเคลียร์ในตึกนะครับผมมันต้องใช้อยู่นะครับแต่ช่วงแรก
Got eyes on the target. Let's move.
ก็ทยอยทยอยฟาร์มปืนเนาะ ไม่ไม่เชิงฟาร์มปืนฟาร์มเวล ฟาร์มเวลเนี่ยแหละสำคัญสุดถามว่าปืนเกมเนี้ยมันสำคัญไหมมันก็สำคัญแหละแต่ว่าอยู่ที่กลยุทธ์การเล่นของเราว่าเราจะเล่นยังไงนะฮะแต่ผมเล่นแบบส่วนใหญ่ผมจะ เล่นไปใน ทางแบบ
Dirt.
ไม่ได้อะไรมากอะแบบบ้านๆเลยไทยบ้านเลยนะครับทหารไทยไทยบ้าน พร็อกไม นะครับ ก็ช่วงแรกๆไม่มีอะไร นะครับ เราเล่นคนเดียวโซโล่คนเดียว Synchronize Shot อืม Synchronize Shot นี้ตั้งแต่ Future Soldier ละ นิ่งๆนิ่งๆ เดี๋ยวเช็คปืนก่อนโอเค auto เรียบร้อย การยิงไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ มันไม่มีอะไรจริงๆนะเอาตรงๆนะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมมา ก็คือ Ghost Recon ทุกภาค แทบจะเกือบทุกภาค นะครับก็คือแบบเดิม stealth ตรงไหน bot เยอะก็พยายามทำให้มันกระจายกระจายออกมานี่คือหลักการการ stealth นะครับผม แต่ที่แน่คือผมชอบสุดภาค Future Soldier นะครับผมมันคือต้นตำรับอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในมุมมองผมนะ
I see a second target.
ให้เราทำการจับกลุ่มนะครับ ข้าง ล่าง
He makes three. He makes five.
ช่วงไหนผมเงียบก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะต้องใช้สมาธิในการเล่นแล้วก็ในการยิง โอเคไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปอะไรวุ่นวาย แต่พอมาภาพ Breakpoint Breakpoint เล่นง่ายนะ แล้วก็ Breakpoint นี่มันเพิ่มอะไรหลายๆอย่างที่มันควรจะเป็น Ghost Recon จริงๆอ่ะแต่ Wildlands มันมีข้อบกพร่องเยอะอยู่นะครับ จับก่อนเลย ส
Coopere todo saldrá bien.
วัสดีครับ เค้นข้อมูล
Here's the deal.
Wildlands ภาค นี้มันยังมีข้อ
You answer my questions, like Ramon, I leave you to die in your own shit.
บกพร่องอะไรหลายๆ อย่างอยู่นะ บอกก่อนนะ
Lo entiendes?
แต่พอเวลา Breakpoint มาก็คือก็โอเค มันก็ดีอยู่
What do you want? Amaru, where can I find him?
มันเพิ่มอะไรที่แบบควรจะเป็นอะ
You serious? That's what this is about?
นะครับมันเพิ่ม ที่ควรจะเพิ่ม
Sure thing.
เยอะอยู่นะแต่ Wildlands ก็คือมันจะแอบขัดจังหวะหลายๆ
He's at Artoria Farm. Go on.
อย่างอยู่นะมันจะมีแบบขัด
Then you can see what we do to people who fuck with us.
ขัดใจผมเยอะอยู่นะ ครับผมด้วยความที่ผม
People like you.
เอ่อจำภาค เอ่อภาค Future Soldier อ่ะ
I need to get this done in a hurry.
เอ่อพอ Future Soldier คือมันแบบ
Amaru's no He's not gonna last long under torture.
มันมันโอเค กว่าแต่พอ
Shit, they've been working on
Wildlands มาปุ๊บ มันมันขัดใจ
Montes Mitchell. He's already dead.
เฉยเลย นะครับ
Maybe, maybe not.
มันทำให้การ เล่นบางทีแบบ
Amaru's a major player in the rebel movement.
มันก็แบบดู แบบแปลกๆ
The cartel will keep him alive as long as they can to find
ไปนะครับ
We can't afford to take any chances.
เรียบร้อย
Too much riding on this. Let's move.
เขียนข้อมูลแล้วหลังจากนั้นก็ข้างล่างต้องทำอะไรอีกไหมไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เก็บกระสุนมา ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เอ่อ แต่ลักษณะการพูดช่วงนี้ผมจะเบื่อ โลกนะ
Let's get moving. Cartel isn't gonna wait around for us to track down Alessio Amaru.
เหมือนผมเบื่อโลกไง ไม่รู้เลย <laughs> ผมเป็นคนนี้แหละฮะเวลาเบื่อโลกก็พูดเรื่อยเปื่อยไปงั้นนะครับไม่อย่าไปใส่ใจเลย เดี๋ยวข้างล่างเก็บก่อน ไปปล่อยตัวเจ้าอามารุนะครับผมโดนจับตัวไปโดนเซ็กยอ นะครับ ผมเล่นคนเดียวนะครับผม แต่ตอนเล่นครั้งแรกผมเล่นกับบอทนะเพราะว่าผมชอบระบบ synchronize นะครับผมนะแต่พอเล่นจบไปตอนนี้ก็คือรู้สึกอยาก อยากเล่นคนเดียวนะครับผม โอเคข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวผมเก็บโชว์สักหน่อยก็ยังดี แต่การเก็บสามคนในรวดเดียวด้วยปืนกระสุนยี่สิบนัดก็อันตรายอยู่นะ เนี่ยสี่คนเนี่ย จริงๆมันต้องมีทีมมันต้องมีเพื่อนร่วมทีมมานะครับ ให้มันกระจายออกไปก่อน ให้มันนิ่งๆไว้ หมดหมดตีครับ หลักการมีแค่นี้ครับผมถามว่าจำเป็นต้องเล็งหัวไหมไม่ต้องไม่ต้องเล็งนะครับผมไม่ต้องยิงหัวนะครับผมแต่ถ้า breakpoint ก็ต้องยิงหัวนะครับ <laughs> breakpoint ต้องยิงหัว โอเค สักครู่นะครับ ไป ไปทำการปล่อยตัว เกมประเภทเนื้อเรื่องผมจะไม่ค่อยตัดต่อเยอะนะครับอย่าลืมด้วยนะครับผม แต่ถ้าเป็น Open World ช่วงไหนมันยาวจริงๆผมก็ต้องตัดอะเพราะว่า เอ๊ะจะตัดดีไหมวะ ช่วงที่ผมกำลังขับรถอะ ไม่ต้องตัดมั้งคือแบบปล่อยเรื่องยาวเนาะ ท่านผู้ชมคิดว่าไง เอาเมนต์มาด้วยแล้วกัน <laughs> จริงๆ แต่ถ้าเป็นผมตามสไตล์ผมเลยนะผมจะไม่ตัดต่ออะไรเยอะหรอก
Fucking hell!
ปล่อยมัน ไหลตามวิดีโอไปเลย ฮาร์ดดิสก์ผมไม่ต้องห่วงหรอกหนึ่งเท <laughs> หนึ่งเทราไบต์ เอส เอส ดี นะครับผมเป็น เอส เอส ดี หมดแล้ว นะครับ แต่เหลืออีกไดนึงยัง เอช เอช ดี อยู่เพราะว่า เอ่อค่อยๆทยอยซื้อตอนนั้นไม่รีบไม่รีบแต่งคอมนะครับผมแต่ผม cast เกม Ghost Recon แล้วผมก็ต้องต้องต้องผมต้องเปลี่ยนการ์ดจอแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค power supply อีก ซัพ supply ผมมันจะพอหรือเปล่าไม่เท่านั้นแหละ ถ้าไม่พอก็ก็ต้องเพิ่ม เพิ่มเงินกูไปอีก ถามว่าเงินเก็บของพี่มีเท่าไหร่ ผมมีเก็บอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าๆนะครับผม ตอนแรกผมจะเอาเงินเนี้ยไปไปเที่ยวนะครับผม แต่ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะแต่งคอมไหม เพราะหลังๆผมไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องแต่งคอมแล้วอะ คือผมเล่นแต่ Roblox อะเอาง่ายๆอะ คือ cast เกมอย่างอื่นน้อยมากนะครับผม บางคนแม่งแต่งเป็นแสนแต่เล่น Roblox ก็มีนะ มันเป็นความมันเป็น เขาเรียกว่าไงนะมันเป็นความชอบส่วนส่วนบุคคลนะนะครับ เราไม่สามารถห้ามไปได้หรอก จริงๆห้ามเหยียดเลยล่ะยุคเนี้ยอย่าเหยียด เราต้องควร เอ่อเขาเรียกว่าเคารพเราควรเคารพเคารพสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะครับ ไม่มีข้อมูลวะ ไม่รู้ทันเปล่านะ มันเป็นแลมโบกินี่ด้วยเนี่ย ต้องชนมันไอ้เนี่ย ชน เอ้ย แม่งถึงฐานมันแล้ววะ เออ แรกๆมันไม่มีอะไรยากนะครับผมแต่หลังๆมันก็ยากขึ้น นะครับ
Coming up on a Toyo farm.
แรกๆผมจะอัพก่อนเลย
Below this
เรื่องปืน เอ่อ เรื่องกระสุนปืนนั่นแหละ
Barrio's an ex-military.
กระสุนปืนแล้วก็ โดรน
I D your targets.
เรื่องโด รนอัพ
Amaru gets killed by a stray round.
อัพนิดๆหน่อยๆพอ
Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go. Got another tango.
แต่ถ้ามัน alert ก็แค่หลบเท่านั้นเอง
Tango number three.
ไม่มีอะไรมากหรอก มีส่วนปืน ส่วนแต่งปืน ถามว่าเล่นเกมเนี้ย เล่นเล่นครั้งแรกฟาร์มไหม แรกๆก็ฟาร์มแหละ เพราะว่ามันสนุกนะครับผม แต่พอเล่นจบไปรอบนึงแล้วก็รู้สึกไม่อยากฟาร์ม เพราะว่า ไม่รู้อะก็แค่ไม่อยากฟาร์มอะ <laughs> เท่านั้นเอง แรกๆก็ไม่ไม่มีอะไรมาก ช่วงแรกข้อจำกัดจะเยอะ เยอะมากนะครับ ปล่อยตัวอามารุ หมอบเงี้ยแหละ ชัวร์สุด <laughs> ในมุมมองผมนะ หมอบแบบนี้แหละ ชัวร์สุดละ เล่นเกมอะไรผมจะหมอบแบบเนี้ย แม้กระทั่ง Sniper Elite อะ Sniper Elite ผมก็เล่นผมก็เล่นแบบเนี้ย หมอบ เกมอะไรที่มัน stealth ผมหมอบอย่างเดียว เพราะว่ามันชัวร์สุดละ ไม่ใช่สายแบบนั่ง act อะไรขนาดนั้นหรอก นั่งอะบางทีมันมันมีช่องโหว่ไงช่องโหว่มันเห็นเราอะ อ่ะหลักการเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน รอให้มันเดินไกลๆก่อน ไกลสุดลูกหูลูกตาก่อน พอมันสุดลูกตานิ่งแล้วก็วิ่งเลยจัดเลยจังหวะนี้ ยิงไปเลยนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเช็ค มามา เดี๋ยวรอให้มันห่างๆไปก่อน ไอ้ตัวนู้นเก็บได้อยู่ วิ่งไป มัน open world นะครับ วิ่งได้กว้าง เรียบร้อยหนึ่ง ข้างหน้าอีกมันเป้ามันเคลื่อนต้องระวัง ล่วง ข้างหน้าสอง เอ่อ ทำอะไรไม่ได้ รอก่อน ให้มันกระจายไปก่อน แต่ตอนเล่นครั้งแรกก็คือผมเมื่อก่อนอ่ะเอ่อตอนเล่นครั้งแรกผมจะใช้ iron sight ในการยิงระยะไกลไง แต่อันนี้ไม่ต้องละ ผม professional ละ <laughs> เหลือสองคนนะครับ หมดเคลียร์ไม่มีอะไรครับ แต่เมื่อก่อนตอนเล่นครั้งแรกคือผมใช้ iron sight นะ เออแบบคือเมื่อก่อนต้องมีกล้องอะแต่ตอนนี้คือผมไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้ จริงๆก็ใช้แหละ แต่ว่ามันน้อยมากที่จะใช้อะ ก็คือ
Check it out. Weapons case.
เอาง่ายๆผม professional จบ <laughs> ผม professional จบนะครับอ๋อติด bomb ด้วย ติด เอ็ม สองศูนย์สาม ด้วยนะครับ อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะในภาค Wildlands นะครับ ซึ่ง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 อัพ skill ก่อนนะครับ ของมันต้องมีนะครับผม Grenade Launcher level ห้า ตอนนี้ผมยังไม่อัพอะไรนะครับเอ้ยเช็คให้ชัวร์ก่อนเลย
Marking a tango. He's close to that local.
เรียบร้อย ไม่ชอบสุดใน Ghost Recon เลยนะก็คือการบุกอาคารข้างในมันเป็นอะไรที่บัดซบมาก คือมันด้วยความมุมมองบุคคลที่สามอะ
Are you Amaru? What's left of him anyway? Come on.
เข้าใจไหมด้วยความมุมมองบุคคลที่สามเวลาเล่นอะไรก็ก็จะลำบากหน่อย แต่มันมีวิธีอยู่ก็คือใช้ iron sight เล็งเอานะครับผม สลับกันกับ Third Person หลักการเกมมันก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ไปสามโลครับ ขับฮอก็ต้องระวังอีก อย่าให้ใบพัดหลุดนะ ใบพัดหลุดคือจบ เลย
Where are you taking me? Back to your friends.
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool.
Take it up with him, senor.
สองโลครับ extraction เอพาเป็นภารกิจ extraction ครับผม extraction เอ็น พี ซี นะครับ พา เอ็น พี ซี ออกจากพื้นที่ แต่พอกลับมาเล่นแล้วก็คิดถึงนะ คิดถึงตอนตอนช่วง Ghost Recon แรกๆมาใหม่ๆมา แต่ตอนนั้นนะผมโหลดเถื่อนนะ ตอนนั้นเล่นเถื่อน เพราะว่าตอนนั้นบัตรเครดิตผมยังไม่ค่อยมี แต่ตอนนี้ผมมีบัตรเครดิตผมก็ซื้อ ซื้อซื้อเท่าที่ซื้อได้นะ เกมเกมแท้ แต่บางทีถ้าไม่ไหวก็โหลดเถื่อนเล่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยซื้อนะเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วครับผม เพราะว่าอะไรที่ไหวก็ก็ซื้อ แต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตังค์ไปกินข้าวไงเออ ถ้าเราไม่กินข้าวจะกินอะไรกินหญ้าอะไรประมาณนั้นแต่เข้าใจมุมมองพัฒนาเกมผู้ พัฒนาเกมด้วยแต่ว่า
I got eyes on a weapons case.
ชีวิตเราก็ต้องมาก่อนเนาะบางที โอเค
Are you hurt?
เอ้ยโดนอัดตูดมาเนี่ย <laughs> นะ
Santa Blanca is not the most gracious of hosts.
ครับประมาณนี้เลยนะครับผม
These Aucas, these
จบไปอีกภารกิจแรก
demons, they had questioning me.
นะครับ chapter แรก
Let us say, <sighs> their talk of love was enough to make me vomit.
ผมจะ เล่นเป็น chapter แล้วกันเนาะ chapter หนึ่ง chapter สอง
But their methods were not...
chapter สาม นะครับ หรือจะเรียกภารกิจดี ยังคิด อยู่
Were their names Yuri and Polito?
See,
อืมงั้นเรียกเป็นภารกิจเนาะ อ่า
These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him.
ภารกิจแล้วกัน ภารกิจที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วกันเนาะหรือจะเรียก
I want them.
chapter เดียว
We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru.
chapter กับ ภารกิจ อ่าถ้าในมุมมองผมนะ
I haven't seen Yuri Polito in at least three days, maybe four.
ผมจะเรียก chapter ก็ต่อเมื่อ ภารกิจนั้นแม่งโคตรนานเลยไอ้เกมนั้นอะ
I don't know where they are now.
เล่นโคตรนานนาน นานมากเลย
We need more intel.
อย่างเช่น Resident Evil อย่างเงี้ยอันนั้นนะผม
We'll search every village and camp until we find something.
จะเรียก chapter เพราะว่า มันนานจริงนะครับนานมาก
Somebody's gotta know something.
นานเกินนะครับผมนะแต่
Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
ถ้าเป็น Call of Duty ก็จะเป็น ผมจะเรียกเป็น ภารกิจ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ผม
We'll turn over every rock.
ว่าแต่หน้าตาเราก็หล่อนะครับ โอเคจบไปภารกิจแรกครับผมไปเจอกันภารกิจหน้าแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าไปเจอใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็ขอคอมเมนต์ทุยทุยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคจะไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe เด้อ ใช่ป่าวะมันจบภารกิจยังวะ โหลดก่อน รอโหลดไปนะครับ Ghost Recon สุดยอดเกมกินสเปคสำหรับผมละ ในตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้คือมันเป็นอะไรที่ลื่นแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาคอมไปครับไปอัพหรอกเพราะว่า ยังไม่มีอารมณ์แต่งคอมนะครับผมเล่นแต่ Roblox เกมเนื้อเรื่องก็เล่น เล่นนิดๆหน่อยๆเล่นเท่าที่อยากจะเล่นนะครับ โอเคจบภารกิจว่ะ <laughs> จบภารกิจจริงๆนะครับ
Heads up. Bowman's file on Yuri and Polito is coming through.
โอเค
Nice.
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
That's
There were four people.